แล้วนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวมาสรุปผลฟุตบอลยุโรปแล้วก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกให้ฟังกันบ้างครับ เป็นกระชับมิตรทีมชาตินะครับกาตาร์แพ้ตุรกี1-2นะครับลักเซมเบิร์กเฉือนกรีซ 1-0 เช็กนะครับชนะเซอร์เบีย 4-1 นะครับเบลเยียมชนะอิตาลี 3-1 ไอร์แลนด์เหนือชนะลัตเวีย 1-0 นะครับแล้วก็โปแลนด์ชนะไอซ์แลนด์ 4-2 สโลวาเกียชนะสวิตเซอร์แลนด์ 3-2 นะครับสเปนชนะอังกฤษ 2-0 นะครับเวลส์แพ้เนเธอร์แลนด์ 2-3 แล้วก็ย้ำอีกครั้งฝรั่งเศสชนะเยอรมนี 2-0 ส่วนยูโร 2016 รอบเพลย์ออฟนัดแรกบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาเสมอไอร์แลนด์1-1 นะครับไปดูผลฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกกันบ้างนะครับเป็นโซนแอฟริกาแข่งแบบน็อกเอาท์นะครับ2นัดเย่าเยือนนัดแรกมาดากัสการ์เสมอเซเนกัล 2-2 หมู่เกาะโคโมรอสเสมอกาน่า 0-0 นะครับเคนยาชนะหมู่เกาะเคปเวิร์ด 1-0 นะครับลิเบียชนะรวันด้า 1-0 แองโกลาแพ้แอฟริกาใต้ 1-3 นะครับไนเจอร์แพ้แคเมรูน 0-3 ไลบีเรียแพ้ไอวอรี่โคสต์ 0-1 นะครับมาริเทเนียแพ้ตูนิเซีย 1-2 และสวาซีแลนด์เสมอกับไนจีเรีย 0-0 นะครับส่วนช่วงเช้าวันนี้ยังมีฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้อีก 2 คู่สุดมันเลยนะครับเวลา 9:15 น.เปรูก็จะพบกับปารากวัยแล้วก็คู่หยุดโลกนะครับที่เลื่อนเตะจากเมื่อวานนี้
ครับ
อาร์เจนตินาจะพบกับบราซิล 7 นาฬิกาหลังจบรายการก็คิกออฟเลยนะครับแต่ว่าอาร์เจนเนี่ยขาดทั้งเมสซี่
โอ้โห
โอ้
ขาดทั้งกุนเกโร่แล้วก็ขาดทั้งคาร์ลอสเตเบส
อ้าว
อืม
น่าสนใจเหมือนกันว่าเจอกับบราซิลแล้วจะเป็นยังไงส่วนบราซิลใน full team
โอ้โห
เนม่ามาฮักมาแฟร์นัน
โอ้
อืม
ดินโญ่มา
น่ากลัวเลยอ่ะ
ลุยส์กุสตาโวมา
หนักเลย อืม
อาร์เจนหนักนะครับแต่คู่นี้มันแน่7 นาฬิกาลองติดตามดูนะครับ
ไม่ใช่รอบชิงอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แต่เป็นเกมก็เป็นเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนั่นแหละ
อ๋อแค่รอบคัดเลือก
สำคัญเหมือนกัน